ครับคลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามข้อที่ 6 ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งถามมา ก็ใช้ชื่อซุ้มใช้ชื่อไลน์ว่า2ราชสีห์ก็ถามมาว่าเลี้ยงไก่ออกชนแล้วเนื้อตัวร้อนเกิดจากอะไรครับ เป็นทุกตัวที่เลี้ยงชนเลยครับ มือใหม่ครับสำหรับไก่เลี้ยงชนแล้วตัวร้อนเนี่ย คือหนึ่งเลยต้องคำนึงดูก่อนว่าร้อนในลักษณะนี้ก็คือร้อนยังไงถ้าร้อนแล้วเป็นไข้เนี่ยคือไก่ก็จะเกิดการป่วย แต่ถ้าร้อนเวลาหลังการแดดหรือว่า จับออกมาเนี่ย หลังออกกำลังกาย แล้วก็มาลูบน้ำเนี่ยร่างกายมันกำลังสูบฉีดเหมือน เลือดลมกำลังวิ่ง อุณหภูมิของร่างกายไก่เนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันก็คือมันจะอุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นคือเปลี่ยนแปลงไปในอุณหภูมิที่สูง เวลาเราจับไก่ออกมาอาบน้ำมาอะไรเงี้ยไก่ก็จะตัวร้อนคือเรื่องปกติ นี้ก็ ต้องอธิบายให้กันเข้าใจก่อน แต่ถ้าตัวร้อนอีกลักษณะที่ว่าจะเป็นไข้นะคือนั่นคือไก่จะป่วย ก็จะปวดตัวร้อนไม่กินข้าวแล้วก็ซึมก็นั่นคืออาการป่วย แต่ถ้าร้อนลักษณะเนี้ยคือเนื่องจากการแดดไหมออกกำลังกายเสร็จแล้วจับมาอาบน้ำไหมหรือว่ากินยาบางตัวเป็นสมุนไพรที่ว่าทำให้เลือดลมวิ่งอันนั้นก็อาจจะมีผลเป็นไปได้ที่ว่าทำให้ไก่ตัวร้อนแต่ทีเนี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องดูว่ามันร้อนตอนไหนมันร้อนทั้งวันเลยไหมแต่ว่าทั้งวันเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ถ้าร้อนขนาดนั้นก็คือน่าจะเป็นไก่ป่วย แต่ว่าถ้าไม่ป่วยก็คือต้องหลังออกกำลังกายแล้วเราจะมาอาบน้ำมันก็เลยร้อน ก็ทำให้อุณหภูมิร่างกายมันสูงขึ้นก็เลยเวลาเราไปจับเนี่ยเวลาอาบน้ำเลยมันเพิ่งออกกำลังกายเสร็จหรือการแดดเสร็จอะไรเงี้ยตัวมันก็เลยร้อนก็เลยทำให้เราคิดว่ามันผิดปกติแต่จริงๆแล้วร่างกายมันออกกำลังกายอุณหภูมิมันเลยเยอะขึ้น อันนี้ก็ลอง ค่อยๆวิเคราะห์ดูทีละข้อทีละขั้นตอนในที่ผมพูดดูว่าแล้วก็จับจุดดูว่ามันเกิดจากอะไรก็ลองดูครับลองทำดูผมว่าสังเกตดีๆก็สามารถจับจุดได้ว่าไก่ตัวร้อนเพราะอะไรครับผม